บสบายดีด้วยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสาวบุญบ้านนาอีกแล้วจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวบุญกราบสบายดีเบิดสุขคนมื้อนี้สาวบุญจะไปหาน้องน้อยกับน้องอ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่แบบแม่เราเป็นเปี้ยเนาะเป็นคล้ายๆกับเอ้ยบันตาได้ก็มีพ่อใหญ่ใจดีอยู่เยอรมันเพิ่นให้สาวบุญเอาของดีไปให้เรา ที่จะเป็นแบบไรเฮาก็ยังบ่ฮู้ไปดูน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าได้กินน่ะคือคนทางเวียงกินน่ะกินได้ก็เพิ่นน่ะช่วงเพิ่นเศร้าเนาะ แต่เพิ่นอยากให้ลองมาให้แม่น้องน้อยกับแม่น้องอ้ำลองกินเบิ่งก่อนว่าสิช่วงสิเศร้าบ่ถ้าว่าช่วงเศร้าดีก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ก่อนอื่นก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปรุ่นน้ำกันเลยว่าเราสิ ได้ทางใหม่ดีนี่แหละสิกินได้สิเศร้าอยู่บ่เนาะ แล้วก็นั่นใดก็ไปรับไปส้มกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องไอตอนนี้สบุญก็ได้มาฮอดเฮือดของน้องน้อยกับน้องอ่ำแล้วเนาะ โอ้สบายดีล่ะ โอ้สบายดีแม่ โดย อยู่สองคนกับน้องอ่ำบ่ สามคนโอ้เอาแม่ลงมาดุมได้บ่ล่ะ เอาเอาลงมาแพร่อยู่บ่สบายดีล่ะ เออ ลงมาแพร่บ่ ได้อยู่บ่สองคน คอยเด้อ เพราะว่า แม่เพิ่นนี่ยังกลัวเอื้อยบันตาเนาะ
จับแม่พุ่นนะ
จะแม่เพิ่นล่ะ จับคนละข้างเด้อ ใจเย็นๆแม่คอยลงมาเทื่อละก้าว เราต้องเผาเราต้องเผา <laughs> มื้อนี้ลูกมาหาวัดมือแหละบัดนี้บ่ เออแบบคอยใจเย็นๆลงมาเทื่อที่เก้าเอา เออ น้องน้อยรับแขนแม่บัดนี้ อืม จะแม่จะแม่ไม่หล่ะนะอ่ะเออ นั่ง ก็จับคนเดียวอะนะ โอ้ นั่งนะแม่พนัง นะ เดี๋ยวสิ สิถามเออให้แม่ได้ว่าก็
นั่งเงินบ่แม่เพิ่นว่าเมื่อย
เออเออให้น้องหน่อยล่ะ อ่ะนั่งกับแม่พี่ละจ้ะนะ เออกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแต่ตอนเช้า ตอนเพลยังบ่ทันกิน
โอ้กินแต่ข้าวเช้าข้าวเพลยังบ่ได้กินได้ยังชูแม่กินมื้อนี้
โดย ว่าสิแกงเขียดน้อยไปก้านคืนนี้
เจ้าสิแกงเขียดน้อย
โดย
ไผไปก้าน
น้องไปก้าน
ได้หลายบ่
อืมได้หน่อยเดียว
โอ้บ่ย่านบ่ไปก้านไปก้านอยู่ไสล่ะ
ไปหลายคน
ไปหลายคน
ไปกับน้องนางพร้อมแล้วก็หมู่เพิ่นเพิ่นมาชวน
โอ้ โอ้ ไปจะนอนนำแม่
น้องอ้ำ
น้องอ้ำบอกพ่อไปใช้สามวันนี้
พ่อไปตัดอ้อย
พ่อไปตัดอ้อย
โดย
ไปแต่ตอนแรกกลับมาบ่
บ่ไปอยู่พุ่นเลย
ไปพุ่นเลย
โดย
โอ้
ยังบ่ฮู้มื้อออกมา
ยังบ่ฮู้มือออกมาซ้ำ
โดย
อืม มื้อนี้เอื้อยมาเอื้อยมีของดีมาให้
โดย
แต่ว่าเอื้อยอยากให้เจ้าแต่งขันห้าก่อนไม่แม่เจ้า เจ้าแต่งเป็นอยู่บ่ขันห้า
แต่งแล้วจักถือบ่ถือ
เอาลงมาเบิ่งดูมาเอื้อยเบิ่งดูค่ะ นั่งได้แต่ย้อนขาบ่แม่ แบบนั่งตะหมอบมันยังบ่ได้บ่
แบบนี้
อยากล้ม
ประมาณนี้ได้เว้ย
อ๋อพี่เอ้ยเบิ่ง
เอาเอาลงมาข้างล่างแล้วนะ
เออลงมา
สิบ่ปิว
เดินลงมาแล้วจ้ะเดินลงมาพี่ล่ะลงมาให้
จุ๊บจุ๊บอือหือ
มาให้แม่เราจับ ให้แม่เราไปคัดจับ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เอาดอกกระดันงาบ่ได้ดอกหยังก็ได้
เออหลอกนี่ก็ได้แหละ แม่แต่ว่า ให้แม่แต่งให้แม่จับอัน
เจ้านั่งข้างๆแม่ก็ได้แม่
หรือว่าไอ้ บ่บ่เป็นหยังเพราะเฮาแต่งให้ก็ได้ว่าแม่เพิ่นบ่แข็งแรง จับ ง่ายมันใบมันขึ้น เป็นผู้เสพผู้สาวแต่งคันบ่เป็นบ่ อ้ายบ่เคยแต่ง
บ่เคยแต่ง
หัดเอาแต่ว่าเดี๋ยวเป็นแม่บ้านสี่เดือนน่ะ
อืม
<laughs> มันปิ่นเป็นหยังเนาะมันปิ่นกันมันคูนอยู่
อืม อืมอืม
อืมเอาหาคู่
อืมได้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้มันครบห้าคู่นั่นก็ได้ละ
นี่ก็ได้แล้วนี่ก็ครบแล้วนี่คันหาเลย เอฟ ซี เด็ดน้องหลาย น่าเจ้าก็ เอฟ ซี เด้อจะเป็นบอยแต่งคันหา
ข้าว
จังซี่ได้บ่มีหยังหลายดอกแต่คันหา เทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่ อ่าให้แม่ ยกขึ้นสุดหัวเด้อจับได้อยู่บ่จับขัน
เดี๋ยวจักแง้ม
เออจับได้แม่ก็ได้ล่ะไอเออให้แม่ ยกขึ้น สุดหัวแล้วก็อธิษฐานเด้อแม่เด้อให้ ให้เจ้าช่วงเช้าพญาโดคาเจ้าจะเป็นอย่างให้เจ้าคิดในใจเจ้าอันแหละ อธิษฐานให้ช่วงให้เช้าแล้วก็ เบิดแล้วก็เอาลงมาแม่ โดยเอาไว้ข้างๆมันได้น้องนางไอ้ น้องไอ้น้อย แต่วันนี้เอ้ยสิเอาของดีมาให้
โดย
เดี๋ยว เมนไผเคยต้มน้ำร้อนให้แม่กิน
น้อง
เจ้าบ่
โดย
อ๋อเจ้าเป็นคนต้ม
โดย
แต่ต้มไม่กินตลอดบ่เจ้ากินน้ำร้อนอยู่บ่คุมื้อนี้กะ บ่ได้กิน อ๋อ บ่ได้กินน้ำร้อนซ้ำ
นี่ก็ ลงมามานี่ก็เอาของดีมาให้
ของดีมาให้
เอาน้องไอ้น้องหลาป้าไปข้างใน เอายาดี
อ่ะบอกน้องน้อยด้วยว่าทองมี
มารักษา ตอนนี้ไอ้
อ่ะให้น้องน้อยอ่าน
น้องน้อยพอสิอ่านได้เนาะหนังสืออ่านได้บ่
อ่านได้อยู่
ได้
อ่าเออทำได้ก็ให้น้องน้อยอ่านเลย
เอออ่านได้เออ
อ่านดังๆเด้อ
วิธีປິ່นปัวยาพื้นเมืองนางน้อย วิธีต้ม ต้มเทื่อละมัด ล้างให้สะอาดแล้วใส่น้ำ สองสามลิตร ต้มยา สิบห้า นาที ต้มกินต่อเนื่องเป็นประจำ กินต่อเนื่อง สามถึงห้าชุด ขะลำของหนัก ของดอง เหล้า เบียร์ ไก่ หม้อ หน่อไม้ เครื่องทะเล ในระยะกินยา ประสิทธิภาพของ ของยา ขึ้น กับการกินน้ำยาได้ดีส่ำใด ต้อง กินปกติทุกวันแทนน้ำ
อืม
ก็มีจำนั่นแหละเพิ่นแนะนำมาก็
กะ
เวลาเราสิต้มสิหยังก็ล้างให้สะอาดนะล้างก่อน
อืม ล้างสะอาดนะ
ล้าง
โดย
น้องเอ้ยตามที่เพิ่นบอกแต่แต่ว่าใบนี้เนี่ยเอ้ยสิเอาไว้ให้เจ้าอ่านเลยเด้อยันจำบ่ได้
โดย
เออก็ถือไว้นี่แหละไว้
อืมของรองนี่คือปลากระป๋องก็กินบ่ได้บัดนี้นะ
โดย
แม่น
ปลากระป๋องหน่อไม้ไก่ ชื่อว่าของทะเลแหละ
เป็นพวกปลาแดกไปยังแหละเป็นพวกกันของมักของดองนั่นแหละเอา
ให้แม่คลำก็เด้อแม่เด้อ
โดย
ในระยะช่วงกินยาเนี่ยก็เอาก็คลำตามที่หมอเพิ่นบอก
จำเจ้าเฮ็ดกินก็แยกเอาแยกเอาแกงเขียดสมมุติว่า
ให้
โดย
เขียดนี่กินได้เขียดนี่แต่ว่าให้แยก
เวลา
แกงได้ชุกแล้วจัง แยกให้เราจังใส่ปลาแดกน้ำดัง
ใส่ปลาแดกอ่า ทำมาสิใส่ก็
เออเพราะว่าปลาแดกนี่ก็เป็นของดองก็กินบ่ได้
แล้วก็ให้กินแทนน้ำเลยนะแม่ว่าไงว่าเขากิน
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ได้หลายซำใดก็ แม่น
แม่น
ว่าง่ายว่าน้ำอื่นเขาก็บ่กินนะกินแต่น้ำต้มมานี่นะ
โดย
อืม ก็มีแต่เท่านั้นแหละเก็บไว้หลายไม่ทางไม่ก็มีอยู่
ก็มี
มีสิบชุดมีเออเอ้ยมีน้ำมาให้ ชวนได้จะกินน้ำยัง
น้ำน้ำบ่อ
น้ำน้ำค่ะ
น้ำสร้าง
โดย
น้ำค่ะ
โอ้
น้ำค่ะ คน
สระอยู่พูน
แก่
น้ำหนองสะ
โดย
เอ้าน้ำหนองสะก็เอามากินเพิ่นบ่ได้ใช้บ่
ชุเพิ่นแบบในบ้านในเมืองเพิ่นพากินแล้วกินน้ำน่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าวันนี้หันน้ำหนองซ่านี่บ่ให้ใช้ต้มเด้อ
บ่มี โดย
บ่ให้ต้มน้ำอันนี้ให้แม่เพราะว่าน้ำหนองซ่านี่มันบ่สะอาด มีพ่อเพิ่นให้เอื้อยซื้อน้ำมาให้น้ำอนามัยสองตุก
โดย
แต่ว่าระหว่างเบิดน้ำสองตุกนี่มีรถผ่านอยู่บ่รถขายน้ำอนามัยนี่
ผ่านกับเพิ่นผ่านขึ้นทางพุ่นบ่ออกมาทางนี้
โอ้ให้เจ้าไปรัด
แบบต้องมีต้องโทรเอาเพิ่นยังเข้ามา
โอ้ต้องโทรเอา
โดย
อืม แล้วเอื้อยอันเอาน้ำมาให้ต้มใส่หางไม้ให้แม่เตียงสิฮักกันนะ
ตกลงจะจับโซ่โซ่แต่
บ่
เพราะว่า ก็สิบ่อยากเตรียมได้เงี่ยงใจเงี่ยงขวาซึมลงมาน้ำ มาทางไกล
อืม
เพราะว่าน้ำสร้างน่ะน้ำมันบ่สะอาดแต่เพิ่นก็บ่อยากให้ต้มใส่หางไม้กินเด้อ
โดย
ให้น้องตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละ อันนี้ก็ตุกนี่ของเจ้าเด้อนี่ของเจ้าโดยเฉพาะเด้อ
เก็บไว้เลย
โดย
มันนั่นน่ะมัน
อืม
กระแทกหลายแล้ว
กระแทกดามันซึมออก
ล่ม ล่ม
เนี่ยสองตุกนี่ก็ต้มชีได้หลายอยู่ดอก สิบสุดบ่เบิ่งดูหั่นล่ะ มันมีเป็นมัดๆแบบเป็นมัดๆนั่นคือหม้อหนึ่งเด้อ
โดย
ต้มใส่นี่มีหม้อใหญ่บ่ หม้อหนึ่งก็ได้หรือว่าหม้อแกงหม้อใหญ่นะคัดดี
มีสิบโดย
ๆมีสิบอัน
สิบสิบ
อ๋อสิบมัด
สิบมัด
แล้วต้มให้เรากินต้มแล้วกะเบิ่งว่าเบิ่งน้ำมาได้ประมาณสี่สามน้ำสี่น้ำแต่มันจืดแล้วก็เปลี่ยนเป็นมัดไม้บัดนี้เด้อ
โดย
เอ่อนั่นหลายๆ ต้องให้เบิ่งแม่แล้วเจ้าเป็นลูกกันอยู่นำแม่ตลอดเนาะ
โดย
เรื่องเรื่องเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนี่แม่นไผเฮ็ด
น้อง
เจ้า
โดย
อ๋อ เจ้าเป็นคนเฮ็ด
หากว่าน้องบ่ฮู้มันมีลิตรบ่นี่น้องก็นี่ก็ลิตรหนึงนี่
เออเอาใส่สามตุกนี่เวลาต้มนะ
ถือไว้ คำบ่สามก็สองน่ะ
โดย
เพราะว่าสองสองก็สามเด้
แต่ไม่ขาด ไม่ขาดนี่เออ
กรอกใส่หันเต็มมันแล้วก็
ถอกใส่หม้อ
เทใส่เออ
โดย
นี่หมอ
เก็บไว้ยันบางเฮากะน้ำบ่ถึก กรอกใส่หม้อเราไม่แต่ว่ากรอกกรอกลงไปเต็มหม้ออันหม้อต้มบ่ฮู้ว่าดิดเนาะ
อืม
โดย
<laughs> เออ
โอ้เป็นเล็ดน้ำ
โดย
ต้มเลย
บัดนี้ไก่เพิ่นก็บ่ให้กินหยังเพิ่นก็บ่ให้กินในบ้านนี่ กินข้าวกับหยังแท้แม่บ่บัดนี้
อืมไม่กินนะ
บ่มีแนวกิน
กี่เกลือ
ไว้เกลือ อ๋อแต่ว่าต้องเฮาต้องคลำเอาให้ได้เด้อ
อืม
เพราะว่าเจ้าอยากเซาอยู่บ่อยากย่างหันคือเก่าอยู่บ่
อย่างยัง ยังก็ไหวกูรู้นะ
อ๋อ น้องหลาทั้งสองนี่ได้อยากให้แม่ย่างได้ไวอยู่บ่
อยากให้ย่างได้ไว
อ่า
มีให้วิธีอันคนจับเขียด
เออ ไอ้ นี่ได้เพียดนี่ได้นี่เพิ่นว่าให้อยากให้พยายามแบบว่าเฮ็ดเพียดอันผูกเพียด
สองข้างเขา
ลองข้างให้เจ้าลองย่างไป
ไปนะเฮ็ดจังซี่นะหนึ่ง
หามายังไผสองลำนั่นล่ะแล้วก็เฮ็ดบางอันเฮาย่างไปสองเพียดนะ
แล้วก็ย่างกลางแล้วก็ครึ่ง
โดย
ให้เราคล้องวิ่งไป
คอยไปเมื่อละเมื่อละรอบเมื่อใดนะระวังเขากินยานะ แต่เส้นที่ยืดที่ยัง
แล้วก็ต้มแล้วกินแล้วก็ให้ห่มหน้าพร้อมเด้อ ห่มแหละแบบว่าห่มแหละมันสิทำให้ดินเฮานี่ได้กกดินเฮานี่แม่เราเว้าบ่อยากเก่งแม่นบอกว่าบ่อยากไล่แต่กกดินเฮาสิเฮ็ดให้กกดินเฮาอ่อน มีผ้าคือเรานี่แหละผ้าน้ำพอคอเราแหละชุบน้ำแล้วก็มาให้เรามาห่ม หน้าแต่กุตอมกุตุงกุโตนั่นแหละ
ตอนนั้นนั่นก็ผ่า ได้แหละอายมันให้อายมันขึ้นก็ได้
อืม
โดย
ผ้าคลุมต้องเฮ็ดให้ไล่ได้ อันนี้หันก็เพิ่นก็บ่ได้มาแต่ใกล้ได้ทางใหม่นี่นะเพิ่นมาส่งมาจากเวียงเพิ่นได้
อืม
โดย
แต่ว่าพอผู้เพิ่นฝากมานี่น่ะเพิ่นอยู่ประเทศนอกพุ่นแต่ว่าเพิ่นมีพี่น้องอยู่เวียง เพิ่นได้ส่งมาให้นี่ แต่ตามที่เพิ่นเล่าว่าคนเคยกินแบบเพิ่นก็เศร้า แต่ว่าคือลูกนี่ก็อยากให้แม่กินก็อยากให้เศร้าคือเพิ่นคือกัน
อืม
จังเอามาให้นี่เนาะ บ่แม่นว่ากินแล้วบ่อยากให้เศร้า
นี่เก็บเดือดเท่ากัน
อืม
ว่าได้ยังไงกลัวกู
โดยนั่นแหละคล่ำเอาอะไรแม่เอ้ย โดย พอใหญ่ใจะดีเพิ่นให้มาช่วย ก็ วันนี้หันก็มีเงินเหลือมา เพิ่นฝากเงินมาให้แต่ว่าบ่ได้ซื้อแนวกินมาให้น้องแต่ให้น้องไปหาซื้อ ตามตลาดที่แม่แม่คล่ำเด้อ
โดย
แต่ก็น้ำในนั่นแหละ น้ำในมันเบิดแล้วก็เก็บไว้ซื้อน้ำซื้อในไว้ต้มน้ำให้แม่ เงินจำนวนนี่ก็เจ็ดแสนเด้อล่ะนบมือก่อนเด้อก่อนหับเอาดาเด้อ
โดย
เอาไว้ก่อนเจียนะ อ่า อ่า เงินเจ็ดแสนนะไว้น้ำเบิดแล้วก็ให้ไปซื้อน้ำ
โดย
แล้วซื้อน้ำก้มได้กินให้แม่ที่ว่าแม่คล้ำมันแหละ
โดย
มีมีเพิ่นเขียนบอกอยู่น้องน้องน้อยอ่านเป็นอยู่
เหล้าเบียร์ไก่แล้วก็หน่อไม้ของดอง
แม่นหน่อไม้กับไก่นี่คือนิ่นได้แต่กับปลาแดกนี่ให้หมอยกินเลย บ่ปลานี่
กินได้ปลากับเขียดเป็นกบกินได้
ปลาได้อยู่แต่ว่าเป็นของทะเลปลาทะเลน่ะบ่ได้ คือแบบแบบอันปลาทูบ่มันสิเป็นปลาทะเลเนาะปลาทูเออบ่ได้หรอก คือปลา
เจ้าเป็นเอื้อยน้องอ้ำเจ้าก็เบิ่งแหละว่าน้องอยากกินหยังก็ซื้อให้น้องกินน้ำพร้อมบ่แม่นว่า
โดย
ตามนี้มีว่าไงไปกัน
ว่าอ้ำ อยากกินหยังล่ะ อยากกินขนมโอ้ยใหญ่เลยยังอยากกินขนมอยู่ <laughs> เอ้ยมีนมอยู่แพ็คหนึงเอาอยู่วะ น่ากินอยู่บ่นม เอานมมาให้น้องอ้ำได้แพ็คหนึ่งขนมบ่มีมาดิมีแต่ขนมติดรถมา อยากกินขนม <laughs> เจ้าไม่ได้กินขนมแต่ลนนะบ่ ฮะ
ดนๆยังได้กินเทื่อหนึ่ง
อ๋อ ลนได้กินเท่านึง
โดย
อ๋อ อันใดเจ้าเป็นเอื้อยเจ้าก็เก็บไว้เงินนั่นล่ะเด้อ
โดย
น้ำตัวใดเบิดก็น้ำมันเบิดก็กล้าสิเบิดนี่ให้เจ้าไปรัดเด้อรัดซื้อน้ำสมมุติว่าตุกหนึ่งเบิดนี่หรือว่ามันลงมาครึ่งหนึงแล้วตุกที่สองนี่ให้รัดรัดซื้อรถมาต้มน้ำให้แม่บ่ให้เอาน้ำมันสากน่ะมาต้มให้แม่กินได้ขาดเด้อ
โดย โดย โดย
อืม
มันบ่สะอาดน้ำบ่สะอาด เราต้องหาน้ำที่มันสะอาด
จบแล้ว
กินมึงดูฮะแซ่บอยู่บ่ <laughs> เพราะว่าเอื้อยอยากเอาเงินมาให้เจ้าไว้ให้ตัวเอื้อยได้บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาให้
โดย
อืม แม่แม่กินไล่อยู่บ่นมนี่ได้ได้มาเพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะ
ก็แกะเจาะให้แล้ว
เออบ่ได้บ่เป็นหยังนมน่ะ
เออเจ้าให้แม่กินแล้วล่ะ อืมเพราะว่าในน่ะเพิ่นบ่ได้นั่น เออเจ้าให้แม่กินด้วยให้พ่อแม่มีแฮง เพราะว่า สิแกงเครียดบ่ล่ะแต่ว่าแกงสุกได้แยกให้แม่ก่อนเด้อ
โดย โดย
บ่ใส่ปูเผาใส่ปลาแดกห้ามดื่มหลายๆเอาใจใส่แม่ได้เจ้าก็
เจ้า แต่เราแกงก็บ่ค่อยใส่ปลาแดกดอก
บ่ได้ใส่บ่
คันแบบบ่แม่นแกงหน่อไม้
เออดีแล้วล่ะ
โดย
เอื้อยได้บ่ถามเอื้อยว่าว่าเอื้อยกินอยู่บ่
กินโลด
เออ
กินโลด
หรือเอื้อยให้ว่าเอื้อยงอนยังน่ะ
เออกินโลด
เห็นน้องได้กินก็ดีใจแล้วติ
โดย
โดยโดยก็มีเท่านั้นน่ะล่ะให้เจ้าอวยพรให้พ่อใหญ่ใจะดีอยู่เยอรมันนั่นล่ะอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อหนมมือบ่
โดย
นั่นแหละ
ปะก่อน
ให้น้องน้อยแหละอวยพรน่ะขอให้พ่อใหญ่อยู่เยอรมันพ่อใหญ่ใจะดีให้พ่อเพิ่นสุขกายสบายใจได้ล่ะ ให้คือเจ้าอวยพรให้พ่อผู้ใหญ่นี่แหละบ่อะไรก็ได้อวยพรให้เพิ่นดีๆ
ขอให้ผู้ใหญ่อยู่เยอรมันน่ะอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เลาอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
อืมดีใจอยู่บ่
เอื้อย โดย เอื้อยก็คือกันเด้อ
อืม เป็นได้แม่ดีใจอยู่บ่
จะ
ดีใจจนปากบ่ออก เออ นั่นแหละให้คาร่ำเอาเด้อแม่เด้อ ที่เป็นได้ช่วยเขามาแล้วก็คาร่ำเอาน้องอ้ำคือการไปเฮียนอยู่ว่าบัดนี้
ไปหากะมา
หาหาชิมา
โดย
เออให้ตั้งใจเฮียนนั่นล่ะเด้อ ให้เฮียนเก่งให้ทำให้อ่านได้เขียนออก เขียนได้อยู่บ่
น้องน้อยนี่ก็เพาะใครได้เนาะ
เขียนชื่อเอ้ยเป็นอยู่บ่
ยัง
เออเขียนเอ้ยบุญเลยเขียนเป็นบ่เขียนเอ้ยบุญนี่
เออเขียนบ่เป็น
มาล้ออยู่ห้องใด
ปสาม
ปสามเขียนชื่อเอ้ยบ่เป็น โอ้บ่มาหาดอกบัดหน้านี่ เขียนชื่อก็บ่เป็นบัดหน้าเอ้ยมาต้องเขียนชื่อเอ้ยเป็นเด้อ แบบซี่บัดหน้าเอ้ยบ่ได้กินนมแบบซี่นะบ่ได้บ่ได้หยังเลยถ้าบ่เขียนบ่เป็น คนเรียนบ่เก่งบ่ให้รางวัลได้ <laughs> ต้องให้เอื้อยอันว่าสอนเด้อว่าเขียนชื่อเอ้ยบุญนี่แบบใดมีจักโต <laughs> ก็มีเท่านั้นน่ะแม่เอ้ยแล้วนั่นน่ะน้องเด้อเอื้อยก็สิขอตัวเมื่อก่อนให้เจ้า
โดย
บ่ฮู้จำบ่ได้ก็ให้อันใบตัวนี้แหละเด้อต้มให้แม่ให้หยังกะ
โดย
อืมเก็บไว้ดีๆใบตัวนี้กับของของคลำหยังก็ให้คลำให้ได้
โดย
นี่อยากให้แม่ให้ช่วงเช้าแม่เฮานี่ก็คือ หาไผแทนบ่ได้แหละแม่
โดย
เจ้าว่าเห็นคนอื่นน่ะคืออยู่บ่
บ่คือ
แน่แม่นแหละ คนอื่นสิดีส่ำใดก็บ่ส่ำแม่เฮา
โดย
อันใดกับแม่เฮาก็ดูแลเอาเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืม โอเคสะดาเอ้ยเมื่อก่อนเด้อแม่เด้อเมื่อก่อนเด้อโดยโดยสบายดีโดยโดย
สบายดี
เด้อเนาะอ้ำ
เออสวัสดี
เออภาษาโดยแล้วว่ะตะเคียนว่าสิเออเออ
เออ
<laughs> ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะเพื่อนซ่านของน้องเพิ่นก็ที่อยู่นี่ ตะกี้ก็ใหญ่ตะกี้ก็อยู่ในบ้านเนาะแล้วก็มาอยู่นี่ มันก็ซำเตียงหน้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญที่ทายให้เบิ่งเนาะ นี่ก็เอาผ้าขัง อ๋อ บ่น้อย เพียกก็ซำประมาณเถียงหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือเรานั่นใดเข้ามาอีกก็สมทบเข้ามาก็ติดต่อบ้านได้เนาะ ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ได้มาหาแม่เพิ่นเรียบร้อยเนาะได้เอาหางไม้มาให้เพิ่น
โอ
ก่อนอื่นสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีอยู่เยอรมันในหลายเด้อพ่อเด้อขอให้เจ้าสุขกายสบายใจขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนาสิ่งทุกอย่างพ่อให้มาซำนี้ขอให้กลับคืนหาพ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่าสาธุ นี่ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อฝากกดติดตามให้สบุญว่าเป็นกำลังใจที่สบุญบ่ลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีบ่กดข้ามโฆษณาสบุญต้องขอบคุญขอบคุณเบิดสุขๆคนจากคลิปนี้สบุญก็จะขอตัวไปก่อนพ่อแม่พี่น้องกลับคำว่าสบายดี